ก็สวย ตัดเป็นกระโปรงก็สวย ฟิกสีปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่หดไม่ตกสี สวยสวย เป็นของฝากของขวัญได้ เป็นกระโปรงจีบรอบ เป็นกระโปรงสม็อกได้ สวยสวยมากมาก ผ้ายาว ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา เอาไปตกแต่งได้เลย สวยงาม รหัส
รหัสสามสี่
รหัสสามสี่ราคาสองแปดศูนย์
รหัสสามสี่ราคาสองแปดศูนย์
ผ้าสวยๆผ้างามๆ พับนี่ ตัวนี้ก็สีเขียวมิ้น สีเขียวมิ้น สวยๆสามชั้นสามหับ หน่อยสามสี่สามสี่ เออเอาไว้ สวัสดีค่ะ รหัสสามสี่ สวยมากมากจ้าขอบคุณค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวมิน สีเขียวมิ้นสวยๆเป็นสามชั้นสามหับ ตัดกระโปรง ตัดกระโปรง ตัดเสื้อ ตัดกางเกงได้ อย่าลืมทักหาแม่ค้าด้วย สวยมากมากผ้าสวยผ้างาม เป็นสามชั้น เป็นผ้าทอมือ ทอแน่นทอหนาทอละเอียด ยาวสองหลา ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา ตัดกระโปรงป้าย ตัดเสื้อ ขอบคุณค่ะ สวยมากมากผ้าสวยผ้างาม ผ้าทออย่างดี ทอแน่นทอหนาทอละเอียด สวย สีเขียวมิ้นท์สวยๆ ตัดกระโปรงจีบรอบ ตัดกระโปรงป้าย ตัดกระโปรงสม็อกได้ สวยมากมากผ้าสวยผ้างาม รหัส
รหัสสอง
รหัสสองราคาสองแปดศูนย์
รหัสสองราคาสองแปดศูนย์
ผ้าสวยผ้างาม ผ้าทออย่างดี